ยานมีเชื้อเพลิงเหลือพอแค่20,000 ไมล์
เราจะต้องรีบลงไปดวงจันทร์ก่อน
ครับนักวิทยาศาสตร์อย่างพวกเขาดูแล้วถึงกับสะดุ้งไปเลยครับเพราะว่าฉากที่เราเห็นในหนังเรื่อง Space Cowboy ที่เราดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันมีความจริงบางอย่างที่ถูกบิดเบือนอย่างเห็นได้ชัดทีเดียวพวกเขามีความเห็นแตกต่างกันออกไปครับคุณจะเชื่อเพื่อนร่วมงานของผมคนไหนดีล่ะครับดร.เจนนี่เขาก็มีความเห็นว่าที่นาซานั้นน่ะไม่น่าจะมีนักบินที่สูงอายุขนาดนั้นได้เลยเพราะว่าสุขภาพของนักบินอวกาศเป็นเรื่องสำคัญนะครับส่วนดร.โซเรนก็บอกว่าคนที่อยู่นอกจรวดในอวกาศจะไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งสิ้น
อร่อย
ส่วนดร.ไอวี่กลับบอกว่าไม่มีหรอกที่ชุดนักบินอวกาศจะไม่มีท่อต่อกับยานแม่น่ะผมว่าตอนนี้นะครับผู้ร่วมรายการของเราทั้งคู่ต้องคิดหนักกันแล้วสิครับคุณเอริชมันครับ
เราจะถามว่าสิ่งใดต่อไปนี้ที่ไม่มีในอวกาศ ข้อที่1นักบินอวกาศที่อายุมาก ข้อที่2เสียง ข้อที่3ชุดอวกาศแบบไร้ท่อต่อ ข้อ1คือคนสูงอายุไม่ได้รับอนุญาตให้บินไปในอวกาศ ข้อ2คือเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยในอวกาศ และข้อ3คือชุดนักบินอวกาศจะต้องมีท่อต่อกับยานแม่
นักบินอวกาศที่อายุมากจะมีแต่ในหนังหรือเปล่านะ ไม่หรอกถึงจะอายุมากแต่เขาจะเก่งจนไม่มีใครมาแทนได้ ฉันขอตอบข้อเสียงค่ะ
เหรอคะ
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเสียง ไม่น่าจะได้ยินเสียงอะไรในอวกาศ ฉันว่าน่าจะเป็นข้อสองฉันตอบข้อนี้แหละค่ะ ข้อนี้ถูกต้องแน่
โอเคค่ะคุณตอบข้อ2แล้วคุณยาล่ะคะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมคิดว่าในอวกาศก็น่าจะไม่ได้ยินอะไรเหมือนกันเลยนะครับ
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณจะตอบว่าเสียงใช่ไหมคะ
ขอตอบเหมือนกันครับ
คุณตอบว่าเสียงนะคะ
อันที่จริงผมก็งงๆอยู่นะครับแล้วก็คิดไม่ออกด้วยผมว่าเสียงครับ
คะถ้าคุณไม่บอกก็ไม่มีใครรู้หรอกค่ะ
ผมไม่น่าบอกเลย
โอเคคุณตอบว่าเสียงนะคะ
เสียงครับแน่นอนครับ
ฉันจะปล่อยให้คุณและท่านผู้ชมเดากันเล่นๆนะคะว่าข้อไหนกันแน่ที่ถูกต้องทั้งยาและสุซันน่าตัดสินใจเลือกข้อที่บอกว่าเสียงฉันชักจะตื่นเต้นกับเรื่องนี้แล้วสิคะคุณโบนนิ่งช่วยเฉลยให้เราทราบหน่อยสิคะว่าเป็นข้อไหนกันแน่นะคะ
ในปี 1998 <coughs> ขอโทษครับในปี 1998 คนสูงอายุวัย 77 ปีอย่างจอห์นเกลนได้ไปร่วมวงโคจรรอบโลกกันมาแล้วนะครับความจริงก็คือว่าในข้อกำหนดของนาซานั้นจะระบุถึงเรื่องสภาพความสมบูรณ์ของร่างกายเท่านั้นอายุไม่ใช่อุปสรรคครับข้อหนึ่งจึงผิดไปครับ เรามาดูกันในเรื่องท่อต่อกับยานแม่ดีกว่าครับเป็นไปได้ครับที่ชุดนักบินอวกาศจะไม่มีท่อต่อจากยานแม่เมื่อเวลาเขาลงไปสำรวจดูรูปนี่ดีกว่านะครับบรูซ แมคแคนเดลก็ลงสำรวจโดยสวมชุดที่ไม่มีท่อต่อเหมือนกันเพราะว่าระบบป้องกันความปลอดภัยของชุดอวกาศนั้นมีอุปกรณ์เครื่องยังชีพในตัวแต่ในกรณีปกติแล้วนักบินอวกาศจะมีท่อที่ติดกับตัวเพื่อป้องกันความปลอดภัยฉะนั้นคำตอบข้อ 3 จึงผิดนะครับ
โอ้เย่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 
ข้อที่ถูกต้องคือข้อ2เองครับเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยในอวกาศครับ เพราะว่าเสียงต้องการตัวนำเช่นอากาศนะครับแต่ว่าในอวกาศมีภาวะเป็นสูญญากาศคือไม่มีอากาศนั่นเองครับและผมจะจำลองสภาพอวกาศให้กับคุณดูนะครับนี่ก็คือท่อสูญญากาศแล้วก็ข้างในมีลำโพงซึ่งเปิดเพลงเสียงดังสนั่นเลยครับแต่ว่าทั้งผมและก็คุณผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยจากท่อสูญญากาศนี้เพราะว่าอากาศซึ่งเป็นตัวนำถูกดูดออกจนเกลี้ยงแต่เห็นไหมครับว่าแผ่นเยื่อบางๆตรงลำโพงนั้นสั่น และถ้าหากว่าเราลองปล่อยอากาศเข้าไปในท่อสูญญากาศนี้มาดูกันครับว่าจะได้ยินเสียงกันไหม ต้องใช้เวลาสักครู่ครับ ย่า เสียงเพลงดังทะลุท่อแก้วเข้าไปในเส้นเลือดผมแล้วครับแหมชักอยากจะขยับแข้งขยับขาซะแล้วสิครับโอ้คุณดูหรือเปล่าครับคุณอลิชมันครับโอ้มันโอ้มันโอ้มัน
ไม่เลยค่ะคุณบอนนิ่งขอโทษสุญญากาศที่กลับไปกับคุณด้วยนะคะดีแล้วค่ะที่คุณรู้สึกอยากเต้นรำนะคะ <laughs> เอาละค่ะสรุปว่าในอวกาศไม่มีเสียงนะคะ